สวยฉ่ำขึ้นมาก ต้นหอม ศกุนตลาสวยฉ่ำไม่แผ่ว หลังอับหน้ามาใหม่ หลายคนชมป่อหน้าหวานเหมือนนางเอกเกาหลีซงเฮียว ดีเจและพิธีกรสาวอารมณ์ดีต่อเต่าไม้โทนอหนูหอฮิปออังมอมาศกุนตลาเทียนไพโรจน์หลังตัดสินใจบินไปเกาหลีอัพหน้าอัพความสวยเพิ่มก่อนหน้านี้เธอยังต้องใส่แว่นอำพรางไว้เป็นเดือนๆเพราะหน้ายังไม่เข้าที่เท่าไหร่ ยังมีความบวมให้เห็นเล็กๆน้อย แต่เมื่อหลังปีใหม่เปิดศักราชของปีต้นหอมได้เลิกเปลือยหน้าให้เห็นแล้วแว่นตาไม่จำเป็นต้องใส่ปกปิดอำพรางอีกต่อไปออร่าความสวยถูกปล่อยออกมาเต็มเฟรมบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยฉ่ำมากๆหลายคนเห็นแล้วต่างลงความเห็นว่าเธอสวยฉ่ำหน้าหวานมากกว่าเพิ่มเติมคือเพื่อนสนิทต่างแซวกันว่าปีนี้เธอต้องมีแฟนแน่นอน นอกจากนี้แฟนคลับยังบอกว่าต้นหอมมุมด้านข้างยังเหมือนนางเอกเกาหลีสุดฮอตซงเฮียวอีกด้วย ซึ่งต้นหอมถึงกับต้องเขียนแคปชั่นบอกไว้ว่าจริงๆหน้าไม่ได้เหมือนเฮเคียวเลยนะคะไม่กล้ารับคำชมที่ใหญ่เกินขนาดนั้น แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เมนถึงกันในทางที่ดีเพราะชอบเฮเคียวสุดๆไปเลยเหมือนกันค่ะ